ชะชะชา หน้าชะชะชา หลังชะชะชาข้างข้างชะชะชาข้างชะชะชา
จังหวะความรู้สึกที่ขาดหายไปนาน ตอนที่สืออีจับมือของฉันไว้ หัวใจของฉันเต้นดังตูมตาม บางครั้งเร็ว บางครั้งช้า เขาสอนให้ฉันรู้จักจังหวะ มีผ่อนมีหนักมีตึงมีหย่อน มีรัวมีพักมีช้ามีเร็ว ผ่อนผ่อนปล่อย ผ่อนผ่อนผ่อนปล่อย หนึ่งสองถอยหนึ่งสองถอย ฉันเข้าใจแล้วฉันชกมวยก็ต้องมีจังหวะ สืออีทำให้ฉันรู้สึกถึงจังหวะ ช่วงวินาทีนั้นฉันไม่อยากให้เสียงเพลงหยุดลงเลย ให้ฉันกับสืออีได้เต้นแบบนี้ต่อไป มือของเขาอบอุ่นมากเต็มไปด้วยพลัง สืออีไม่เคยทอดทิ้งฉันสนับสนุนฉันเสมอ ฉันรู้ว่าในใจเขามีแต่ดอนน่าไม่มีใครแทนที่ได้ แต่ขอแค่ฉันได้อยู่ข้างเขา ก็พอใจแล้ว